สวัสดีครับพบกับผมบริษัท CNPTractor จำกัดครับผม เราคือเบอร์หนึ่งแห่งรถขุดแบคโฮเล็กแบคโฮเล็กครบจบที่เรานะครับผมครับผมสำหรับวันนี้นะครับมีรถเข้าใหม่มาหนึ่งคันนะเป็นรถขุดแบรนด์ของ Komatsu พี ซี สิบ รุ่น เจ็ด แล้วนะครับผม ครับผมสำหรับคันนี้มาด้วยแท็กยางใหม่ๆทั้งสองข้างเลยนะครับ และมีใบมีดดันให้ด้วยนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้น่าจะเป็นเครื่องดีเซลสามสูบนะครับ เป็นเครื่องของ Komatsu เลยนะครับผม แล้วปั๊มก็แห้งๆเลยนะครับ เครื่องก็แห้งๆสวยๆเลยนะครับ เครื่องจะเป็นของเครื่อง สาม ดี เจ็ด แปด เอ็น หนึ่ง บี นะครับผมสำหรับคันนี้นะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ชั่วโมงทำงานจะอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อย กว่าชั่วโมงเท่านั้นเองนะครับ แล้วก็เบาะก็เดิมๆสวยๆใหม่ๆเลยนะครับ และทางบริษัท CNPTractor เรานะครับ ได้ทำการเก็บระบบเสร็จเรียบร้อยหมดทุกอย่างแล้วนะครับผมไม่ว่าจะติดสปอตไลท์เพิ่มให้นะครับ เปลี่ยนซีลทุกกระบอก เก็บรั่วซึมต่างๆนะครับ ทางบริษัท CNPTractor เราได้ทำการเก็บให้เรียบร้อยหมดแล้วนะครับ ครับผมสำหรับคันนี้ราคาจะอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นเองนะครับ ครับผมเดี๋ยวเรามาชมการทำงานกันนะครับ เครื่องสตาร์ทติดง่ายนะครับผมสตาร์ทเครื่องเดียวชิงเดียวติดเลยนะครับ เดินหน้าถอยหลังไม่มีปัญหาเดินเท่ากันนะครับ ใบมีดแรงดีนะครับ บูสลักแน่นทุกจุดแล้วนะครับ ก็คือลูกค้าเอาไปคือใช้งานได้เลยนะครับ มีแต่แถมให้ด้วยนะครับ แรงบูมดีเลยนะครับ บุ้งกี่ก็แรงดีนะครับ อาร์มนะครับ ทะเบียนบูมปกตินะครับผม มอเตอร์สวิงทำงานปกตินะครับ